ราคาไม่แรงแถมผ่อนสบาย ออปชั่นให้มาแบบครบๆเลยนะคะ กับ VIOS หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถหน่วยงานหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ ลูกค้าเงินเดือน หมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลย ใครที่สนใจมองหารถใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคัน ออปชั่นเขาก็ให้มาแบบครบๆเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ประวัติศูนย์ทุกระยะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ออกรถวันนี้เริ่มผ่อนค่างวดอีกทีหนึ่งปีหน้า ใครสนใจห้ามพลาด รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะคะ รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุมบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคา ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นั้นมีรถสวยๆ ราคาไม่แรงผ่อนสบาย แถมให้ออปชั่นมาแบบครบๆ มานำเสนอให้ได้ชมกันหนึ่งคันนะคะ เป็นตัว VIOS หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รถหน่วยงานหมดสัญญาประวัติศูนย์ ใครที่มองหารถไปใช้งานแนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันห้าร้อย เท่านั้นเอง ราคาค่าตัวเบาๆนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเงินเดือน หมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจมองหารถไปใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ออกรถวันนี้นะคะ เริ่มผ่อนค่างวดอีกทีหนึ่งปีหน้านู่นเลยนะ ประมาณกลางๆมกราหรือไม่ก็ปลายเดือนมกรานู่นเลยนะคะ ค่อยเริ่มผ่อนค่างวด ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ใครที่มองหารถไปใช้งาน ไว้พาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ เดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะ รีบติดต่อกันมาด่วนๆได้เลย เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษาแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคัน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้าป้ายทะเบียนในป้ายนี้เลย เก้า กไก่ดอเด็ก ห้าสองสามสี่ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ รถสีบรอนซ์เงินสีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ ไฟหน้าคันนี้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ไฟ daylight ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วย โคมไฟเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวสันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ สภาพสวยเลยใช้งานได้ยาวๆคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ แม็กเดิมโรงงานน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางยางขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ทางร้านนะคะมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรี สอง องร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพรถให้ มีใบเซอร์ออกการันตีให้นะคะ รับรองว่าได้รถสวยเกรด เอ ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก กระจกมองข้างของรถคันนี้นะคะ ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง มือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้ภายในของรถนะคะ ไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานคุมโทนสีดำตัดด้วยสี pink gold นะคะ ดีไซน์มาให้สวยๆจากโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยแล้ว เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้ว เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน โลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์นะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงาน การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์ตามรอบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ บอกเลยว่าเครื่องยนต์อึดถึกทน ใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะ ออปชั่นเขาให้มาแบบครบๆเลยนะคะ จอทัชสกรีนติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ กล้องถอยหลังนะคะ ก็มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันห้าร้อย นะคะ ลูกค้าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ลูกค้ารถสวยบอดี้เดิมทั้งคันบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ตัวเบาะคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะเดิมโรงงานนะคะ เบาะหนังทำความสะอาดกันได้ง่ายๆ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาด สภาพสวยๆ โครงสร้างรถเดิมๆ หัวน็อตซอกประตู ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนนะ เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ เรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างนั่งสบาย กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ที่วางแก้วน้ำตรงกลางหนึ่งตำแหน่ง เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดสภาพสวยเลยนะคะ ทางร้านนะคะมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพรถให้ มีใบเซอร์ออกการันตีให้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้รถสวยเกรด เอ ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ Vios หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะคะ สภาพสวยเลย บอดี้ด้านท้ายเดิมโรงงานนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้ สอง จุด กล้องถอยติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าว เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟทับทิมก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วย โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมกระจกด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับตัวไร้ฝ้า ไฟเบรกดวงที่ สาม มีเห็นชัดเจนเลยนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ กว้างๆเลยบอดี้เก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ไฟท้ายเดิมโรงงานโลโก้มีเห็นชัดเจนนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลย แล้วก็ตัวคานด้านในตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจนนะคะ บอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ บอดี้เดิม ซีลเดิมโรงงานสีขาวไข่ไก่ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะคะ นี่สภาพเดิมๆสวยๆเลย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ออกวันนี้ผ่อนค่างวดอีกทีปีหน้านู่นเลยนะคะ ลูกค้าเอารถไปใช้งานกันก่อนนะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว เรทดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากนะ ใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สภาพสวยนะ คันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ภายในนะคะ ไม่มีรอยช้ำเลยประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ แท็กนัดหมายด้านในมีติดอยู่นะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ บอดี้เดิมนะ แผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ รถปี ยี่สิบเอ็ด ปลายปีนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลย หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยขยับเขยื้อน ติดฟิล์มมาให้รอบคันสภาพพร้อมใช้เลยนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีสั่น ไม่มีสถานนะคะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้านี่บอดี้เดิมๆ พาร์ทอะไหล่มีเห็นชัดเจนเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอน โครงสร้างเดิมๆ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจน พวกรอยเชื่อมรอยต่อเดิมๆ หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ สติกเกอร์คำเตือนนี้เห็นชัดเจน บอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะ หัวน็อตแก้มไม่มีรอยไขนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยฉงนกันความร้อนยังอยู่นะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครที่สนใจมองหารถไว้ใช้งานนะคะ แนะนำรุ่นนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าราคาไม่แรงผ่อนสบายแถมออปชั่นให้มาแบบล้นๆเลย Vios หนึ่งจุดห้า มิตร ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รถหน่วยงานหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันห้าร้อย เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครสนใจนะคะ ติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษา แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาด สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ